นิยายเรื่อง ภรรยานอกสมรสของบอส คำโปรย เพราะความเมาทำให้เขากับเธอมีความสัมพันธ์กัน ความสัมพันธ์แค่เพียงข้ามคืนเดียว แล้วมันก็ควรจะจบลง แต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นแบบนั้น เมื่อสุดท้ายกลับสร้างอีกหนึ่งชีวิตให้เกิดขึ้นมา สรุตยินดีจะรับผิดชอบถ้าเด็กในท้องเป็นลูกของเขา แต่สำหรับก้านแก้ว เธอรอเวลาไม่ได้ สิ่งเดียวที่หญิงสาวขอร้องคือให้ชายหนุ่มยอมแต่งงานเพื่อหน้าตาของครอบครัวเธอ หลังจากงานแต่ง เธอจะไม่ขอร้องให้เขารับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น เพราะสำหรับก้านแก้วรู้ดีว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของใคร และเธอไม่มีทางที่จะให้เขามารับผิดชอบเพียงเพราะเป็นหน้าที่ ลูกไม่ใช่ความผิดพลาด ที่ใครจะต้องจำใจยอมรับ แต่ลูกคือรางวัลชีวิตสำหรับเธอ ตอนที่หนึ่ง ค่ำคืนเปลี่ยนชีวิต ก้านแก้วสาวน้อยที่ชีวิตของเธอ กำลังจะเริ่มต้น มองผลการตรวจครรภ์ในมือด้วยความรู้สึกที่มืดไปหมด เธอกำลังจะมีอนาคตกำลังจะเป็นความหวังของครอบครัว แต่เหตุการณ์ในค่ำคืนนั้นเพียงค่ำคืนเดียว ทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไป แม่ พ่อ แก้วขอโทษ สาวน้อยหมดแรงนั่งลงกับพื้นสะพานโดยไม่สนสายตาของคนที่อยู่บนรถที่ขับผ่านไปผ่านมาแถวนั้น เธอหมดเรี่ยวแรงเกินกว่าจะเดินต่อ คลื่นน้ำข้างล่างมันคงไหลเย็นสงบพอที่เธอจะได้พักใจ การแก้วอยากจะจบเรื่องทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่เมื่อคิดถึงหน้าพ่อกับแม่ ก็ทำให้หญิงสาวรู้ว่าเธอจำเป็นต้องมีชีวิตอยู่ คืนนั้นมันไม่น่าเกิดเรื่องแบบนั้นเลย ภาพความทรงจำเมื่อสองเดือนที่แล้วย้อนเข้ามาในความคิดของหญิงสาวที่กำลังรู้สึกเหมือนชีวิตไม่มีทางเลือก ค่ำคืนแห่งความสำเร็จที่เธอได้งานในตำแหน่งที่มีเงินเดือนตามที่เธอต้องการ คืนนั้นเธอกับเพื่อนๆต่างพากันไปร่วมฉลอง ความสนุกความสบายใจทำให้เธอดื่มเข้าไปมาก มารู้ตัวอีกทีเธอก็ตื่นขึ้นมาพร้อมร่างกายที่เปลือยเปล่ากับพี่ชายของเพื่อนที่เธอเพิ่งรู้จักเขาในค่ำคืนนั้น เรามันใจง่าย เรามันเป็นลูกที่แย่ คนพ่ายแพ้ยังคงร้องไห้โยนความผิดให้กับตัวเอง ทุกอย่างในค่ำคืนนั้นถ้าเธอไม่ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับเขา วันนี้ก็คงไม่ต้องมานั่งเสียใจแบบนี้ การแก้วคิดว่าอย่างไรผู้ชายคนนั้นก็คงไม่มีทางรับผิดชอบเธอเพราะเขาคงคิดว่าเธอเป็นเพียงแค่ผู้หญิงใจง่ายที่นอนกับเขา หรือความจริงเขาอาจจะมีคนรักอยู่แล้วก็ได้ มันต้องมีสักทางที่จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเรา หญิงสาวหอบหัวใจที่อ่อนแอ กลับมายังห้องเช่าขนาดเท่ารูหนู ความอ่อนเพลียทำให้เธอเผลอหลับไป มารู้สึกตัวอีกทีก็ในเช้าตรู่ของอีกวัน เกือบไปทำงานสายแล้วไงก้านแก้ว สาวน้อยพนักงานใหม่รีบแต่งตัวและตัดสินใจเรียกรถรับจ้างให้ไปส่ง ถ้าขึ้นรถโดยสารประจำทาง วันนี้เธอคงไปไม่ทันเวลา การทำงานที่ยังไม่ถึงสามเดือน ถ้าเธอมาสายก็อาจจะทำให้เธอไม่ผ่านการประเมินได้ หญิงสาวจึงคิดว่าเธอต้องตัดสินใจจ้างรถ ถึงแม้จะเสียเงินมากก็ตาม แก้ว มีอะไรหรือเปล่า วันนี้เราเห็นแกหน้าตาไม่ค่อยดีเลย ใบเฟิร์นเพื่อนสนิทที่ทำงานอยู่ที่เดียวกับก้านแก้ว ถึงแม้จะอยู่กันคนละแผนก แต่ก็สามารถมองเห็นกันได้ตลอดทั้งวัน ถามเพื่อนด้วยความสงสัย เพราะแอบดูมาตั้งแต่เช้า แต่ยังไม่มีโอกาสได้พูดคุย วันนี้รีบกลับไหม มีเรื่องนิดหน่อยอยากจะปรึกษา ได้สิ ก้านแก้วตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในคืนนั้นให้กับใบเฟิร์นได้รู้ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับสรุตพี่ชายของแก้วตา ไม่มีใครรับรู้เรื่องนี้นอกจากเธอกับเขาเท่านั้น เพราะวันที่ทุกคนไปเที่ยวฉลองด้วยกัน แก้วตาขอตัวกลับก่อน ส่วนเธอก็เมาจนไม่มีสติที่จะขึ้นรถรับจ้างกลับ สรุตจึงอาสาไปส่ง และเธอก็มารู้ตัวอีกที ก็อยู่บนเตียงกับเขาด้วยสภาพที่ไม่ใส่อะไรเลย เรื่องแบบนี้มันก็มีทางออกใหญ่ๆอยู่แค่สองทาง ทางแรกก็คือทำทุกอย่างเพื่อรักษาชีวิตลูกของเธอไว้ ส่วนอีกทางเลือกเราไม่อยากพูด แต่แกเข้าใจใช่ไหม ใบเฟิร์นรู้สึกตกใจกับสิ่งที่ได้ยิน เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เพราะมันหมายถึงอีกหนึ่งชีวิต หมายถึงความรู้สึกของพ่อแม่ หมายถึงชีวิตของเพื่อน ที่อนาคตก็ยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ไม่มีทางที่ฉันจะทำร้ายลูกของตัวเองได้ลง แต่แกช่วยคิดได้ไหม ว่าฉันจะปิดเรื่องนี้พ่อกับแม่ได้ยังไง เพราะว่าถ้าฉันคลอดลูกออกมาก็ไม่รู้จะไปให้ใครเลี้ยง ช่วยคิดหาวิธีหน่อยได้ไหม การแก้วสองมือปิดหน้าร้องไห้ เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังโดนบีบทางเลือกในชีวิต เพราะทุกอย่างมันดูเหมือนจะไม่มีทางเลือกเอาเสียเลย ก่อนอื่น เราคิดว่าแกควรจะไปบอกคุณสรุตว่าแกท้อง ใบเฟิร์นคิดว่าการหาทางออก บางทีก้านแก้วไม่จำเป็นต้องคิดหาแค่เพียงคนเดียว เขาไม่มีทางรับผิดชอบหรอก ฉันกับเขารู้จักกันก็แค่นั้นแหละ ฉันเองใจง่ายไปนอนกับเขา เขาก็คงคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงสัมสอนไม่มีค่าอะไร ถึงได้มานอนกับเขาง่ายๆ นั่นคือแกกำลังคิด ซึ่งไม่มีใครรู้หรอกว่าความจริงอ่ะมันจะเกิดขึ้นไหม แต่อย่างไรเขาก็เป็นพ่อของลูกในท้องแก เขาต้องรับรู้เรื่องนี้ ใบเฟิร์นปลอบใจเพื่อน เวลานี้หญิงสาวรู้ดีว่าแก้นแก้วเสียใจจนไม่มีสติ พอที่จะคิดหาทางออก เธอเองขนาดเป็นเพียงแค่คนนอก ยังรู้สึกตกใจกับสิ่งที่ได้รับรู้ เอาแบบนี้ ถ้าเขาไม่พร้อมจะรับผิดชอบ แกก็ขอตรวจ ดี เอ็น เอ เอาผลไปยืนยันกับเขา ถ้าเขายินดีจะรับผิดชอบเฉพาะลูก ไม่ยอมรับแกเป็นเมีย อย่างน้อยแกก็ขอร้องให้เขาไปแสดงตัวกับพ่อแม่ ว่าแกมีแฟน แล้วก็เลิกกัน เล่นละครตบตา ฉันคิดว่าเขาคงไม่ปฏิเสธ การแก้วพยักหน้าเข้าใจในสิ่งที่ใบเฟิร์นพูด มันคงเป็นทางออกเดียว ที่เธอกับเพื่อนคิดออกในเวลานี้ คืนนี้เธอจะรวบรวมความเข้มแข็ง เตรียมคำพูดที่ดีที่สุด เพื่อที่พรุ่งนี้หลังเลิกงาน เธอจะเดินทางไปหาพี่ชายเพื่อนที่บริษัท ความจริงถึงแม้มันจะน่ากลัว แต่ก็คงเป็นสิ่งเดียวที่เธอจะต้องเผชิญ เพื่อหาทางออกให้ได้กับชีวิต ตอนที่สอง คำขอร้อง คุณสรุตคะ เรามีเรื่องต้องคุยกัน การแก้วตัดสินใจไปนั่งดักรอพี่ชายของเพื่อน ที่บริษัท เธอไม่กล้าพอที่จะเข้าไปขอพบกับเขาตรงๆ ได้สิ คนตอบสองมือล้วงกระเป๋า ใบหน้าอมยิ้ม เหมือนคนกำลังคิดถึงเรื่องอะไร ตั้งแต่คืนนั้น เราสองคนก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย สรุตเริ่มหาเรื่องคุย เพราะตัวเขาเองก็พยายามหาทางติดต่อก้านแก้ว แต่ก็ติดต่อไม่ได้ จะขอเบอร์จากน้องสาวก็กลัวว่าแก้วตาจะสงสัย ฉันท้องค่ะ สาวน้อยพนักงานบริษัทไม่ยอมเสียเวลาพูดเกริ่นอะไรไปมากกว่านี้ เพราะยิ่งเธอได้เห็นเขาที่มาในภาพของท่านประธานบริษัท มันยิ่งทำให้เธอรู้สึกว่า เธอกับเขาช่างไม่มีอะไรที่เหมาะสมกัน ตลกไปไหม นอนด้วยกันแค่คืนเดียว แล้วอยู่ดีๆวันนี้คุณก็มาบอกว่าท้องกับผม ทั้งที่ตั้งแต่คืนนั้นคุณก็หายไปจากชีวิตของผมเลย สรุตพูดแบบนี้ เพราะหลังจากวันนั้น เขาก็ได้ไปกินข้าวกับเพื่อนของน้องสาวอยู่อีกหลายรอบ แต่ก็ไม่พบว่าก้านแก้วจะมาด้วย จนชายหนุ่มคิดว่าเธอคงตั้งใจจะหลบหน้าเขา ฉันคิดอยู่แล้วว่าคุณจะต้องปฏิเสธ เพราะคืนนั้นฉันเองก็คงใจง่ายที่นอนกับคุณ ทั้งที่เราเพิ่งรู้จักกัน ถ้าคิดแบบนั้น แล้วจะมาบอกผมทำไม ชายหนุ่มมั่นใจว่าเขายังไม่ได้พูดว่าจะไม่รับผิดชอบเธอกับลูก คำพูดของหญิงสาวจึงทำให้เขาเริ่มรู้สึกไม่พอใจ ก็ฉันมีเรื่องอยากให้คุณช่วย การแก้วพูดด้วยน้ำเสียงอ้อนวอน ดวงตาของเธอกำลังร้องขอความเห็นใจ จากผู้ชายที่อยู่ตรงหน้า ผมบอกก่อนเลยนะ ถ้าคุณอยากจะให้ผมเชื่อว่าเด็กในท้องเป็นลูกของผม คุณต้องเอาผลตรวจ ดี เอ็น เอ เท่านั้นมายืนยัน สรุตไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่าเขาพูดออกไปแบบนั้นทำไม ในเมื่อส่วนลึกหัวใจของเขาก็มั่นใจ ว่าเด็กในท้องของเธอคือลูกของเขา เพราะเขาคือคนแรกสำหรับเธอ ฉันพร้อมจะตรวจ ดี เอ็น เอ และคุณไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบดูแลหรือเลี้ยงดูฉันกับลูกเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันอยากจะขอให้คุณทำก่อนที่ลูกจะคลอดออกมา คือไปที่บ้านฉัน ไปพบพ่อกับแม่ แล้วบอกว่าคุณคือสามีของฉัน ทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือเล็กๆ เพื่อให้ท่านรู้ว่าลูกของท่านไม่ได้ท้องไม่มีพ่อ และหลังจากนั้นฉันจะบอกกับทั้งสอง ว่าเราสองคนเลิกกัน ทั้งคู่จะไม่มีวันรู้ว่าคุณเป็นใครมาจากไหน และเรื่องราวระหว่างคุณกับฉัน จะเป็นเพียงความลับที่เรารู้กันสองคน การแก้พูดถึงแผนการทั้งหมด ที่เธอได้วางไว้ โดยที่ไม่เว้นจังหวะให้อีกฝ่ายได้ออกความคิดเห็น เพราะสำหรับเธอเวลาที่ผ่านเลยไปแต่ละวันมันรอไม่ได้อีกแล้ว ถ้าท้องของเธอใหญ่กว่านี้ บางทีพ่อกับแม่ก็อาจจะรู้สึกได้ว่า เธอกับเขาอยู่กินกันมานาน เธออยากให้ผู้ใหญ่คิดว่าทั้งสองคนตกลงที่จะผูกข้อไม้ข้อมือกัน ก่อนที่จะมีความสัมพันธ์แบบสามีภรรยา พูดเหมือนในละคร ทำเหมือนง่ายไปหมด ผมจะเชื่อได้ยังไง ว่าถ้าผมทำแบบที่คุณบอกแล้ว คุณจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยววุ่นวายกับชีวิตของผม ชายหนุ่มพูด เพราะเริ่มรู้สึกเหมือนว่า อีกฝ่ายแค่ต้องการใช้เขาเป็นเครื่องมือ ในการที่เธอจะทำให้พ่อกับแม่สบายใจ แต่หญิงสาวไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขา เธอถึงได้คิดว่าเมื่อแผนการทุกอย่างเสร็จสิ้น เธอกับเขาก็ต่างคนต่างไป คุณจะเขียนสัญญาอะไรก็ได้ จะบันทึกเสียงฉัน หรือจะให้ทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น ขอเพียงแค่คุณช่วยให้ฉันไม่ต้องทำให้พ่อแม่เสียใจ ฉันรับปากกับคุณว่าฉันกับลูกจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับคุณเลย ส่วนเรื่องตรวจ ดี เอ็น เอ เมื่อลูกคลอดก็อยู่ที่ความต้องการของคุณ สำหรับฉันลูกคนเดียวฉันคิดว่าเลี้ยงได้ ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้สุขสบายก็ตาม แต่ในเมื่อคุณไม่ได้รัก ฉันก็ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบอะไรทั้งนั้น ความสัมพันธ์ในคืนนั้นฉันเองก็เต็มใจ ก็ต้องยอมรับกับผลที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวฉันเอง การแก้วไม่ใช่แค่แกล้งพูด แต่เธอรู้สึกแบบนั้นจริงๆ หญิงสาวไม่เคยโทษว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความผิดของสรุต เพราะเธอรู้อยู่แก่ใจว่าตัวเธอเองก็สมยอม เขาเองเป็นผู้ชายไม่ได้เสียหายอะไร ก็ไม่แปลกที่เขาจะไม่ปฏิเสธในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้น ไม่ ผมไม่ทำอะไรไร้สาระแบบนั้นหรอก เอาเป็นว่ารอให้เด็กคลอดออกมาแล้วตรวจ ดี เอ็น เอ ให้ถูกต้อง ถ้าเขาเป็นลูกของผม ผมจะรับผิดชอบเขาทุกอย่าง ส่วนตัวคุณก็ถือว่าครั้งหนึ่งเราเคยมีความสัมพันธ์กัน ความเป็นพ่อเป็นแม่ มันยังคงอยู่ตลอด แต่เราก็แค่ไม่ได้เป็นอะไรกันก็เท่านั้น สรุตพูดจบ เขาก็ทำท่าจะลุกเดินหนีออกจากตรงนั้นไป แต่กลับต้องเปลี่ยนใจหันหลังกลับมาหาก้านแก้วเหมือนเดิม เมื่อหญิงสาวลงไปคุกเข่ากับพื้นยกมือไหว้ ถ้าฉันจะต้องทำให้พ่อแม่เสียใจ เพราะท้องโดยที่ไม่มีงานแต่งงาน ท้องโดยไม่มีพ่อของเด็ก ฉันก็คงไม่ขอมีชีวิตอยู่ ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่ฉันร้องขอมันเป็นเพียงแค่เรื่องไร้สาระ ฉันกับลูกก็จะลาคุณตรงนี้ คุณไม่ได้เป็นผู้หญิง ไม่ได้เป็นความหวังเดียวของบ้านคุณไม่มีทางเข้าใจ ครอบครัวของฉันดิ้นรนทุกอย่าง เพื่อให้ลูกสาวคนเดียวมีชีวิตที่ดีที่สุด แต่เมื่อฉันเรียนจบ ยังไม่ทันที่จะกลับไปดูแลพ่อแม่ ก็กลายมาเป็นผู้หญิงใจง่าย ที่ท้องไม่มีพ่อแบบนี้ ท่านประธานที่คิดว่าการตัดสินใจของตัวเองถูกต้อง เลือกที่จะหันหลังและทิ้งทุกอย่างไว้ด้านหลัง เขามองว่าทางออกที่ก้านแก้วกำลังต้องการ มันไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด และเขาก็เชื่อว่า เธอจะไม่มีทางคิดสั้นอย่างที่พูดไว้ ถึงแม้ว่าหัวใจลึกๆจะเริ่มรู้สึกกลัว ว่าเขาจะเป็นต้นเหตุของเรื่องราวเลวร้ายทั้งหมด ที่กำลังจะเกิดขึ้นตอนที่สาม ก็แค่สงสาร การแก้ว หญิงสาวที่กำลังหมดเรี่ยวแรง เดินออกจากร้านด้วยหัวใจที่คิดว่า ปัญหาของเธอคงมีทางแก้แค่เพียงทางออกเดียว หยุดเดินหันหลังมาตามเสียงเรียก เพราะเธอจำได้ดี มันคือเสียงของผู้ชายที่เธอมาขอความช่วยเหลือจากเขาในวันนี้ เอาเป็นว่าผมจะยอมช่วยคุณ เพราะถึงเด็กคนนั้นจะใช่ลูกผมหรือไม่ใช่ ผมก็คงไม่ใจไม้ไส้ระกำ ปล่อยให้คุณไปตัดสินใจที่จะจบชีวิตของเขา เพียงเพราะปัญหาของคุณ สรุตยังคงทำปากแข็งทั้งที่หัวใจของเขากำลังรู้สึกเป็นห่วงทั้งผู้หญิงตรงหน้าและอีกหนึ่งชีวิตในท้อง แต่เขาไม่อาจจะทำให้เธอรู้ได้ว่าเขากำลังรู้สึกหวั่นไหวเพราะตัวเขาเองก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับเธอมันเป็นความรู้สึกที่มากกว่าแค่คนรู้จักกัน เพราะคืนนั้นเขาเองก็เมาแล้วก็เป็นไปตามธรรมชาติของหญิงชายที่มีโอกาสได้ใกล้ชิดกันสองต่อสอง คุณพูดจริงๆใช่ไหม ขอบคุณนะคะ ก้านแก้วพูดจบเธอก็ทรุดลงไปกองกับพื้น รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะเป็นลมจากอาการแพ้ท้องที่มีได้เกือบเดือนอีกทั้งข้าวกลางวันก็ยังไม่ได้กินทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังจะหมดแรง วันนี้สรุตจึงต้องทำหน้าที่ไปส่งหญิงสาวยังที่พักของเธอ และสภาพที่เขาเห็นก็ทำให้คนขับรู้สึกตกใจ ถึงแม้เขาจะรู้จากน้องสาวว่าก้านแก้วมาจากครอบครัวที่ยากจน แต่ไม่คิดว่าเธอจะอยู่ลำบากถึงเพียงนี้ คืนนั้นที่เธอกับเขามีความสัมพันธ์กันหญิงสาวรีบหนีออกมาจากคอนโดของเขาเขาจึงไม่รู้ว่าเธอพักอยู่ที่ไหน คุณพักที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว ชายหนุ่มถามก่อนที่อีกฝ่ายจะเปิดประตูและก้าวลงจากรถ เพราะจากสภาพภายนอกที่เขาดูมันไม่มีความปลอดภัยเอาซะเลย ก็ย้ายมาอยู่ตั้งแต่ได้งานที่บริษัทนี้ค่ะ ตอนเรียนก็อยู่หอของมหาวิทยาลัย สรุตขอที่จะตามหญิงสาวขึ้นไปส่งถึงบนห้องโดยอ้างว่าเขากับเธอคงมีแผนการที่ต้องนัดหมายกันให้เข้าใจ เพราะทั้งคู่ตกลงที่จะเดินทางไปหาพ่อแม่ของก้านแก้วในวันหยุดของสัปดาห์นี้ ประตูแบบนี้ถีบทีเดียวก็หลุดคุณไม่กลัวบ้างหรือไงเป็นผู้หญิงคนเดียว ท่านประธานใช้มือหมุนลูกบิดไปมาใส่หัวด้วยความรู้สึกไม่ค่อยชอบใจนัก เพราะสำหรับเขาแล้วการที่เราจะอยู่ที่ไหนความปลอดภัยต้องมาก่อน กลัวค่ะ แต่กลัวไม่มีเงินจ่ายค่าห้องมากกว่า ห้องเล็กๆแบบนี้ค่าเช่าก็เกือบ สามพัน แล้วนะคะ ถ้าจะต้องไปอยู่ให้ดีกว่านี้ก็คงไม่เหลือเงินส่งไปให้พ่อกับแม่ อีกอย่างการที่จะหาห้องเช่าใกล้ๆกับที่ทำงาน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ก้านแก้วไม่อยากเห็นสายตาของอีกฝ่ายเพราะมันทำให้เธอรู้สึกว่าเขากำลังสมเพชกับการเป็นอยู่ของเธอ เรามาคุยเรื่องที่จะไปหาพ่อกับแม่ฉันดีกว่าค่ะ หญิงสาวเริ่มชวนเข้าเรื่องเพราะไม่อยากเห็นชายหนุ่มเดินมองรอบห้องด้วยสายตาแบบนี้ มันยิ่งทำให้ตัวเธอเองรู้สึกสมเพชในโชคชะตา ชีวิตที่เกิดมาไม่ได้มีครอบครัวร่ำรวยเหมือนใครเขา แถมตอนนี้เธอก็กลายเป็นลูกที่ไม่ได้ดั่งใจของพ่อและแม่ สลุดนั่งฟังแผนการที่หญิงสาววางไว้ เขาไม่เสนอความคิดเห็นใดๆ ทำตัวเป็นผู้ฟังที่ดี ทั้งที่ตัวเขาเองไม่ได้คิดจะทำตามอย่างที่เธอบอก อะไรกันคะ การแก้วมองแบงค์พันหลายใบที่ผู้ชายตรงหน้ากำลังยื่นให้เธอด้วยความสงสัย ว่าทำไมถึงได้ยื่นเงินจำนวนมากมายให้เธอแบบนี้ ในเมื่อตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าเด็กในท้องของคุณเป็นลูกของผมไหม แต่อย่างน้อยผมก็อยากจะดูแลให้เขาสุขภาพแข็งแรงกินดีอยู่ดี เอาเงินจำนวนนี้ไปหาของที่มีประโยชน์กิน ไม่ต้องปฏิเสธ เพราะผมไม่ได้กำลังให้คุณ แต่ผมกำลังให้เด็กที่กำลังจะเกิดมา สรุตพยายามเก็บซ่อนความรู้สึก ด้วยการมองออกไปทางอื่น เพราะเขาไม่อยากให้ก้านแก้วเห็นแววตาของเขา มันอาจจะทำให้เธอรู้ว่าเขาเชื่อว่าอีกหนึ่งชีวิตที่กำลังจะเกิดมา คือสายเลือดของเขาเอง ขอบคุณนะคะ เรื่องอะไร ชายหนุ่มหันมามองหน้าเพื่อรอฟังคำตอบ ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องพ่อแม่และเรื่องเงินที่คุณให้ เพราะความจริงคุณไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบอะไรเลย ถ้าเป็นผู้ชายคนอื่น เขาคงบอกให้ฉันไปจัดการกับเด็ก คนพูดเสียงสั่น ศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงของเธอมันหมดสิ้น ความบริสุทธิ์ที่เธอหวงแหนมาตลอด มันกลับถูกทำร้าย เพียงเพราะความใจง่ายของตัวเอง และวันนี้บาดแผลนั้น มันก็ไม่จางหาย แต่มันกลับสร้างอีกหนึ่งชีวิต เพื่อเป็นของขวัญให้เธอรู้ ว่าชีวิตของเธอเคยผิดพลาดมาแล้ว ไม่ต้องมาทำท่าซึ้งอะไรแบบนี้ ที่ผมช่วยเหลือก็เพื่อสิทธิมนุษยชน เพื่อความเป็นสุภาพบุรุษ ความจริงผมก็เป็นแค่คนทั่วไปที่อยากทำตัวหล่อๆเท่ๆ ไม่อยากจะให้คุณว่าได้ว่าเป็นผู้ชายที่ไม่มีความรับผิดชอบ แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าทุกอย่างจะเป็นแค่แผนที่คุณวางไว้ เสร็จจากธุระเรื่องนี้เราสองคนจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน รอจนกว่าเด็กคนนี้จะคลอด ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ถ้าเขาเป็นลูกของผม ผมจะรับผิดชอบเขาในฐานะพ่อ เท่าที่ผมทำได้ ชายหนุ่มพูดจบ ก็ทำท่าจะหันหลังเดินออกจากประตู แต่กลับเดินย้อนกลับมาอีกครั้ง พร้อมกับหยิบโทรศัพท์ของก้านแก้วที่วางอยู่ที่โซฟา ขึ้นมากดโทรเข้าเครื่องของเขา มีอะไรจะได้นัดหมายกันง่ายๆ ปิดห้องดีๆด้วยล่ะ แล้วก็รีบอาบน้ำ ผมเคยได้ยินมาว่าคนท้อง เขาไม่อยากให้อาบให้อาบน้ำตอนกลางดึก สรุตเผยยิ้มออกมาก่อน ที่เขาจะรีบเดินหันหลังออกจากห้องเช่า ที่สภาพเป็นได้แค่เพียงที่ซุกหัวนอนเท่านั้น โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ สำหรับก้านแก้วแล้วมันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับชีวิตเธอ การเปลี่ยนแปลงที่มันคงทำให้เธอ รู้สึกผิดไปจนวันตาย